รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The destination.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง แล้ววันนี้นะคะทรายจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวรีสอร์ทที่มีแนวคิดเกิดจากอยากให้ผู้สูงอายุ และคนพิการสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และพึ่งพาตัวเองได้ นั่นก็คือที่นี่เลยค่ะดำเนินแคร์รีสอร์ท และตอนนี้นะคะทรายก็อยู่กับเฮียยุทธค่ะ เจ้าของดำเนินแคร์รีสอร์ทค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณทราย
ค่ะเฮียค่ะโหยพอเดินเข้ามาข้างในบรรยากาศก็ร่มรื่น
ครับ
feeling แบบสบายๆผ่อนคลายเลยค่ะ
ครับ
อยากทราบว่าแนวคิดที่มาที่ไปที่เฮียสร้างที่นี่ขึ้นมาคือมาจากอะไรคะ
แนวคิดเริ่มจากผมได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยโรงแรมส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะมีที่พักวีลแชร์เนี่ยในอัตราส่วนตามกฎหมาย
ค่ะ
ก็คือประมาณร้อยต่อสองห้อง
โหน้อยมาก
ซึ่ง ครับวันหนึ่งเราไปพักที่เยอรมันเนี่ยเราไปกันแปดคนพิการ เขาก็มีแค่สองห้อง
โอ้โหแล้วอยู่กันยังไงอะคะเฮีย
น้ำเยอะ ใช่เราก็หมุนเวียนกันใช้ตั้งแต่ผมอุบัติเหตุ
ค่ะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ผมก็ไปอยู่กรุงเทพแถวบางแค
อืม ค่ะ
นะแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงพิมพ์เกี่ยวกับบริษัทสยามนิชชินที่ทำเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกของคนพิการนะครับแล้วก็กลับมาที่บ้านเกิดครั้งหนึ่งเมื่อคุณพ่อเนี่ย มายกที่ดินให้
ที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ที่นี่ครับ
อ๋อ
เป็นบ้านเกิดของผมก็มาลงทุนทำรีสอร์ท
อืม
ที่ตอบสนองสำหรับคนที่นั่งวีลแชร์
ค่ะ
โดยเอาตัวเองเนี่ยเป็นบรรทัดฐาน
ว่าต้องการอะไร
ใช่แล้วก็สร้างบรรทัดฐานของตัวเองขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ ก็คือทุกห้องของที่นี่จะรองรับวีลแชร์ได้หมดเลยถูกไหมคะ
ใช่ ที่นี่มีทั้งหมดสิบห้าห้องก็จะรองรับวีลแชร์ได้ทั้งหมด
ว้าว
ครับเสร็จแล้วเราก็เปิดเฟสสองคือฝั่งนู้นฝั่งนู้นเราจะมียี่สิบห้องเราก็จะรองรับวีลแชร์แค่สิบห้อง
ค่ะ อืมถ้างั้นทรายจะรบกวนเฮียยุทธค่ะพาทรายเดินชมห้องของที่นี่ได้ไหมคะ
ครับ ครับยินดีครับเชิญเลยครับ
โอเค อันนี้เราก็เดินเข้ามาด้านในแล้วถูกไหมคะ
ครับ
อ๋อแล้วอย่างพื้นที่หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกการที่เราแบบเข็นวีลแชร์อะไรเงี้ยค่ะที่นี่รองรับยังไงบ้างคะ
เราก็เริ่มตั้งแต่จอดรถหน้ารีสอร์ทนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นพื้นเรียบตลอดไม่มี step นะครับ
อ๋อ
ปกติวีลแชร์เนี่ยเขาต้องการความกว้างประมาณเมตรหนึ่งถึงเมตรยี่สิบ
อ๋อ
นะแต่ของเราก็ทำเกินไว้เผื่อรถ service นะครับ
ค่ะแล้วห้องพักที่นี่คือมีกี่ประเภทอะคะ
ห้องพักที่นี่จะเป็นเเราจะแบ่งเป็นเเรียกว่าวิลล่า
ค่ะ
แล้วก็มี ห้องเป็น family สองห้องต่อกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มีหลากหลายครับ
แล้วห้องแรกที่เราจะไปดูกันคือจะเป็นห้องไทยประเภทอะไรคะ
เออวิลล่าครับ
วิลล่าเลยหลังไหนเอ่ย
หลังขวามือครับ
หลังขวามือเลยนะคะ
ครับครับ
อันนี้เป็นประเภทวิลล่านะคะ
วิลล่าครับ
โอ้สังเกตประตูทางเข้าก็จะกว้าง
ครับ
โอ้ห้องข้างในก็กว้างค่ะ
แล้วก็เออตรงนี้เราต้อง need space เพื่อจะกว้างเพื่อให้วีลแชร์เนี่ยเข้าไปได้นะครับ
อ๋อจริงด้วยอ๋อทั้งสองฝั่งเลยค่ะ
อ่า ใช่เพื่อจะย้ายตัวขึ้นไป
อืม
ครับก็มีฮะ
โอ้แล้วคือบรรยากาศข้างในก็กระจกมองทะลุธรรมชาติได้เลยค่ะ
ทะลุหมดเลยครับผม
ห้องกว้างมาก
ครับแล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำเราก็จะนิดเป็นประตูเลื่อน
ค่ะ ประตูเลื่อนที่กว้างอีกเหมือนเดิมอืม
เออกว้างประมาณหนึ่งเมตรนะครับห้องก็จะอยู่ประมาณสองคูณสาม หกตารางเมตรแล้วเข็ดก็ต้องนิดอย่างนี้ที่ขาสอดเข้าไปได้
ค่ะ ค่ะ
นะเพื่อจะ ชักโครกก็เหมือนกันชักโครกก็นี้ที่ว่าไอ้ตัวจับพยุงตัวเนี่ยต้องอยู่ใกล้ๆนิดนึงเพราะว่ายิ่งใกล้เท่าไหร่เรายิ่งมีแรงดึงใช่ไหมถ้าห่างนี่เหมือนยิมนาสติกไม่ไหว
ค่ะ พยุงตัวได้ อืม ค่ะ ก็จะยากขึ้น
ยากไม่มีแรงอย่างเงี้ยเราก็ยกอย่างเงี้ยย้ายตัวขึ้นไปแล้วก็นี้พวก
อืม ค่ะ
ที่นี่จะสังเกตเราเห็นมีฝักบัวอยู่สองด้าน
อ๋อนั่นสิคะใช่แล้ว
บางบางท่านเนี่ยเป็นอัมพาตเนี่ยพอขึ้นชักโครกแล้วเนี่ยทำกิจธุระประจำวันเสร็จจะอาบน้ำเนี่ยเขาไม่อยากจะย้ายตัวอีกครั้งหนึ่งเขาจะอาบบนชักโครกเลย
อ๋อ
กับอีกประเภทหนึ่งก็จะย้ายขึ้นแท่นเพื่อจะอาบบนนี้
ค่ะ
เราก็เลยทำไว้สองอย่าง
แล้วแต่สะดวกเลย
ให้เลือกเอาเลยครับผม
อืมค่ะ
พวกเยอรมันพวกทางยุโรปมาก็เขาบอกว่าเราทำได้ดีกว่าประเทศเขาอีก
อ๋อ
<laughs> เพราะเราเป็นเองไงแล้วด้วยความผมเนี่ยเป็นอัมพาตระยะสูงอย่างนี้
ค่ะ อ๋อ
นะช่วงล่างก็หมดความรู้สึกหมดแล้วเหลือแต่มือเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยก็เลยพยายามทำให้ตัวเองใช้ได้ถ้าตัวเองใช้ได้เนี่ยโอกาสที่คนอื่นจะใช้ไม่ได้น้อยมาก
ค่ะอืมแล้วอย่างห้องประเภทเนี้ยค่ะราคาเท่าไหร่คะ
<laughs> น้อยมาก ก็อย่างห้องนี้โดยปกติราคามัน สองพัน ปัจจุบันก็ลดเหลือพันหนึ่ง
โอ้ยถูกมากเลย
ครับครับผมแล้วก็เตียงเสริมเรื่องอะไรเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะให้อะนะโดยไม่คิดเงินเพื่อจะจะสร้างความผูกพันใช่เป็นมิตรภาพครับ
อ้าว ให้ลูกค้าเข้ามาพักกันเยอะ ผ่านห้องพักประเภทวิลล่าไปแล้วค่ะเฮียยังมีประเภทอื่นอันไหนแนะนำอีกไหมคะ
ครับ ก็จะเป็นห้องพักอย่าง Family ที่อยู่ตรงด้านหลังนี้นะครับ
อ๋อ
ครับ Family ก็จะเป็นประกอบไปด้วยสองห้องนอนสองห้องน้ำ
เอ๊ะแต่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีห้องรับแขกนิดหนึ่ง
แต่ว่าทรายเห็นเป็นสองชั้นแบบนี้แล้ววีลแชร์จะขึ้นไปได้ยังไงอะคะ
เออเราทำลิฟต์เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยนะฮะเป็นลิฟต์แบบว่าง่ายๆก็สำหรับขึ้นไปชั้นสองได้
อยากเห็นเลยค่ะว่าลิฟต์ที่นี่ออกแบบยังไงเฮียพาไปดูได้ไหมคะ
ได้ <laughs> ได้ครับเชิญเลยครับ
ค่ะไป
ครับผม
โอเค
ครับอันนี้คุณทรายนี่คือห้อง Family นะครับ
โอ้ชื่อห้องน่ารักเลยค่ะตลาดแคระ
ตลาดแคครับ
อ่า
ห้องก็จะแยกเป็นซ้าย
แล้วห้องนี้แบ่งโซนยังไงคะ
ก็เป็นซ้ายขวาก็หนึ่งห้องเนี่ยพักได้สามท่าน แล้วก็มีห้องน้ำในตัว
อ๋อ อ๋องั้นเราเข้าไปได้ไหมคะ
คือหลังนี้ก็จะได้ทั้งหมดหกท่าน
โอ้ถือว่าเยอะเลยนะคะ อ๋อมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยกว้างมากเลยแล้วก็เตียงพื้นที่ทุกอย่างก็คือหมุนกลับตัวได้เองเลย
ได้ครับใช่
พื้นที่ทั้งหมดของห้องประเภทนี้คือเท่าไหร่คะ
อันนี้ก็หกสิบตารางเมตร
โอ้
หกสิบตารางเมตรก็แบ่งเป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องรับแขก
ค่ะ ก็คือมีห้องน้ำอยู่ในตัวของห้องนอน
ถูกต้อง
ทั้งสองห้องเลยเวลาพื้นที่คือแบบกว้างขวางตรงนี้ก็คือยังเว้นช่องว่างแล้วห้องพักประเภทนี้ราคาเท่าไหร่คะเฮีย
ครับ ครับ ก็ ปกติมันสี่พันก็ลดเหลือสองพัน
ทุกวันเลยปะคะจันทร์ถึงอาทิตย์เลยราคาเดียวกัน
ทุกวันเลยราคาเดียวกันหมด
โอ้เบ็ดเสร็จก็คือพักได้ทั้งหมด
ครับ หกท่าน
หกท่าน
ครับ
โอเคนอกจากห้องประเภทนี้แล้วยังมีประเภทอื่นอีกไหมคะ
ก็จะมีห้องเดียวอยู่ข้างบน
อยู่ด้านบน
อยู่ชั้นสอง
ที่เมื่อกี้เฮียบอกว่าต้องขึ้นลิฟต์ใช่ไหมคะ
อ่าเราขึ้นได้ใช่ครับ
ถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่
โอเค
คือไม่มีใครช่วยเลยก็คือเฮียสามารถดูแลตัวเองได้เลย
ก็ทำได้ ก็ทำได้ครับ
อ่ะห้องต่อไปเป็นห้องไหนคะ
ก็เรียกห้องสุพีเรีย ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนอนได้สามท่าน
อ๋อ
ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้
อ๋อฟังก์ชันห้องน้ำ
เหมือนกันเลย
เหมือนกันหมดเลย
ครับขึ้นมา
น่าอยู่น่าพักมากเลยทั้งหมดก็คือนอนได้
สามท่าน
สามท่านสบายสบายกว้างๆเลยไม่เบียดเสียดกันด้วย
ครับ
ดีมากเลยค่ะ ห้องฝั่งนี้ก็คือ ดู modern แต่ยังคงสไตล์ความเป็นไม้อยู่เลยแสดงว่าเฮียชอบไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ชอบไม้ครับ
อืมอุ้ยกว้างอีกแล
ก้ว้าง
ว ที่นี่คือทุกห้องทุก type คือจะเน้นความกว้าง
ใช่ อันนี้เราเราดู concept เวลาเออถ้าเกิดว่าเป็นคนพิการมาพักเนี่ยเขาจะต้องมีผู้ติดตาม
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยทำเตียงผู้ติดตามไว้อย่างนี้ด้วย
อู๋ก็คือใกล้ๆกันเลยแต่สังเกตอย่างหนึ่งห้องพักที่นี่คือทุกห้องโซฟาจะแบบอลังการกันหมดเลยนะคะโซฟาแบบดูดวิญญาณแน่เลย
ใช่ <laughs>
เออแล้วก็มีทีวีมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบทุกอย่าง
ครบหมดครบหมดครับครบหมด
อืมห้องน้ำล่ะคะ
ห้องน้ำด้านนี้ครับ
ห้องน้ำด้านนู้น
ห้องนี้เราก็จะเป็นประตูเลื่อนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็จะทำให้มันเอ่อ comfortable มากขึ้นนะนะทำให้มันมันมันสะดวกมากขึ้นเข้าไปอีก
โอ
ด้วยการติดตัวนี้ให้มันชิดนิดนึงนะฮะ
้ ค่ะ
บางคนอาจจะรู้สึกอึดอัดแต่สำหรับคนพิการแล้วเนี่ย เวลาเวลาเราเข้าเข้าไปเนี่ยเหมือนกับที่ผมบอกนะตอนยกตัวเนี่ยถ้ามันอยู่ใกล้ๆตัวนิดนึงมันก็มีกำลังมีมีกำลัง
จะง่าย ค่ะอ๋อ
ถ้าอยู่ไกลก็ไม่มีแรง
อืมโอเค
แต่อันนี้อันนี้เราจะปรับปรุงเป็นแบบนี้ละก็คือสามารถเอื้อมถึงทั้งสองฝั่ง
ใช่
ทั้งสองฝั่งครับ
อ่าก็คือไม่ต้องมีฝักบัวสองอันแล้วแต่เลือกได้เหมือนเดิมถนัดแบบไหน
ครับ ครับแล้วที่นี่เราเราจะเน้นเป็นน้ำร้อนเราไม่ใช่น้ำอุ่นคือถ้าเกิดว่าทางทางทางตะวันตกอ่ะ
ค่ะ
นะทางทางนู้นเขาจะเน้นน้ำร้อนเนี่ยเพราะเมืองเขาหนาวมากเป็นน้ำร้อนกับน้ำเย็นผสมกันเป็นก๊อกผสม
อ๋อเป็นน้ำร้อนเลย ไม่ใช่อุ่น อ๋อ อ๋อ
เป็นก๊อกผสมครับผม
ค่ะแต่สังเกตว่าห้องพักของที่นี่คือมีโซนครัวด้วยค่ะเฮีย
ครับผมเน้นอยากจะให้เป็น long stay นิดหนึ่ง
อืมไมโครเวฟพร้อมเลยซิงค์ต่างๆพร้อม
ครับ หอมหมด อ่าครับ
ห้องพักที่นี่คือราคาเป็นยังไงบ้างคะเฮีย
ราคาปกติอยู่ที่ สามพัน บาท
ว้าว
ช่วงนี้เราก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันก็เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย
พันห้า
ครับ หนึ่งพันห้าร้อย เราก็พักได้สามท่านอีกเหมือนกัน
หารเฉลี่ยเร็วๆเลยตกคนละห้าร้อยบาท
ใช่ครับ
คุ้มมาก
ครับ
ได้ห้องที่กว้างสะอาดแล้วก็ดูใหม่แบบนี้ด้วย
ครับผม
มาพักกันนะคะ
เราสามารถพาคนพิการเนี่ยนะหรือว่าผู้สูงอายุทั้งหลายเนี่ยไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าทางเรือหรือว่าทางรถ
รถ
The destination.
อุตุชี้ไทยรับลมหนาวระลอกใหม่ขยับคาดการฤดูร้อนไปต้นมีนาคม บลิงเคนหารือครั้งแรกหวังอี้หลังปมขัดแย้งบอลลูนรุกน่านฟ้าติดตามได้ใน ที เอ็น เอ็น News ข่าวเย็น สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
เจาะลึกความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจ วิเคราะห์เทรนด์ธุรกิจมาแรง เกาะติดทุกเรื่องราวของโลกการค้าการลงทุน ใน Business Watch พบกับโสพล ณวรัตนาพงษ์และชยาทิพย์โลจนะโกสินทร์วันจันทร์ถึงศุกร์ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาและวันอาทิตย์ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก
The destination.
หลังจากที่เราได้ชมห้องพักกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากถามเฮียเลยว่าที่นี่ยังมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างไหมคะ
ครับก็มีอีกหลายกิจกรรมนะฮะอย่างวันนี้เนี่ยที่จะที่จะพาไปเนี่ยเป็นกิจกรรมไหว้พระ
ว้าว
นะครับ คือคลองดำเนินสะดวกเนี่ยยาวทั้งหมดสามสิบสองกิโล
ค่ะ
ในในหนึ่งหลักเนี่ยก็คือห่างกันสี่กิโล
อืม
ดังนั้นคลองเนี่ยมีทั้งหมดแปดหลัก
ค่ะ
แปดหลักเนี่ยในแต่ละหลักจะมีวัด
อ๋อ
เท่ากับคลองเนี้ยจะมีอยู่แปดวัด
ว้าว
นะวันนี้เราจะพาลงเรือไปนะฮะคือวีลแชร์สามารถลงเรือได้สะดวกโดยไม่ต้องช่วยกันยกคือสามารถลงเรือได้เองนะครับ
โอ้ยดีมากเลยค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่นั่งเรือล่ะคะ เราไปทางอื่นได้ไหมคะ
ได้ครับคือที่รีสอร์ทเนี่ยเราจะมีทั้งทางน้ำและทางบก
อ๋อ
ทางบกก็จะเป็นรถรถเราจะเป็นรถพิเศษที่เป็นรถไฮดรอลิกติดลิฟต์สามารถพาคนพิการขึ้นรถได้โดยไฮดรอลิก
อืม อ๋อ
ไม่ต้องแบกหามกันครับ
โอ้ถือว่าสะดวกสบายทั้งคนพิการรวมไปถึงผู้สูงอายุด้วย
นะ ใช่แล้วเรารีสอร์ทเราเนี่ยมีบริการคือสามารถมีรถที่ไปรับคนพิการที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยแล้วก็มาที่รีสอร์ทแล้วจากรีสอร์ทเนี่ยเราสามารถพาคนพิการเนี่ยนะฮะหรือว่าผู้สูงอายุทั้งหลายเนี่ยไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าทางเรือหรือว่าทางรถ
อืม รถโอ้โห
ครับ
เรียกได้ว่า support เต็มที่เลยให้เที่ยวได้อย่างสบายใจเลย
ครับ
ค่ะ ถ้างั้นเราไปเลยไหมคะ
ได้ครับยินดีครับ
วันนี้ไปทางเรือเนาะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับ
และตอนนี้นะคะ เรือก็ออกเดินทางเรียบร้อยแล้วค่ะ และด้านข้างนี่มีนักท่องเที่ยวมาร่วมทริปกับเราด้วย
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ นี่ถามเฮียดีกว่าค่ะว่าเรือลำนี้ค่ะ ถ้าวีลแชร์ลงมาเนี่ยจะลงได้กี่คันคะ
ได้หกคันครับ
โอ้ ก็ถือว่ามา
หกคันสำหรับนั่งอยู่บนวีลแชร์นะฮะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าคนผู้สูงอายุอะไรก็นั่งได้
อ่าก็
เรือลำนี้ตามกฎหมายนั่งได้ถึงสามสิบห้าที่นั่งครับ
อ่า แล้วเรือมีออกทุกวันไหมคะ
ก็แล้วแต่นักท่องเที่ยว request มา
สามารถไปได้ทุกวัดเลยไหมคะทางเรือนี้
ไปได้ทุกวัดครับเพราะทุกวัดจะมีท่าเรือจอดแต่เรามีพิเศษที่วัดหลักห้า
อืมแล้วก็ อ๋อ ค่ะ
เพราะเราดีลกับท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ท่านเจ้าอาวาสเมตตาก็ทำทางสำหรับให้
ให้วีลแชร์สามารถขึ้นได้อ๋อตลอดข้างทางตรงนี้คือเราก็จะเห็นบรรยากาศของบ้านเรือนต่างๆได้เลย
ขึ้นได้ ใช่
อืม
คือคลองดำเนินสะดวกเนี่ยมีอายุหนึ่งร้อยห้าสิบปีระหว่างนั้นเนี่ยคลองดำเนินเนี่ยเป็นคลองที่มีเศรษฐกิจดีมากเราก็จะมีสองฝากฝั่งเนี่ยจะมีร้านค้ามีโรงพยาบาลแล้วก็มีร้านทองมีทุกอย่างเลยฮะมีทุกอย่างเศรษฐกิจดีมากแล้วก็มีแบงก์บางธนาคารมีถึงสามสาขาสมัยก่อนดำเนินสะดวกเนี่ยจะเก่งเรื่องพืชผลทางการเกษตร
ค่ะ
จะเรียกว่าเป็นครัวของกรุงเทพก็ได้นะทุกอย่างเนี่ยจะลำเลียงทางน้ำเพื่อไปที่ท่าทรงวาดจากทรงวาดก็จะเป็นแหล่งกระจายออกทั่วประเทศ
อ๋อ How many time you come to travel here? How many Times
Many times.
Many times อ๋อ
Many times.
แสดงว่าเป็นแฟนคลับประจำเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
อ๋อ เป็นเพื่อนของเฮียเหรอคะ
ก็จากจากแขกก็กลายเป็นเพื่อนนะ
อ่าแสดงว่าติดใจในบรรยากาศของที่นี่อืม
ครับครับ
เฮียยุทธนะคะก็ได้พาทรายนะคะ ล่องเรือมาแล้วก็มาแวะที่วัดหลักศรีราชสโมสรค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระด้านในกันดีกว่านะคะ โอ้โห ด้านหลังของพระพุทธรูปสวยมากเลยค่ะเฮีย
ครับต้องขอขอบคุณ
แต่สวย
ท่านเจ้าคุณวัดหลักสี่นะครับที่กรุณาทำสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับทุกคน
อ๋อ
ได้ใช้ที่วัดครับ
นี่แล้วก็ได้มาเห็นบรรยากาศสวยๆแบบนี้ด้วย
ครับ
ก็คือเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ด้านหน้าน้ำตก
ครับ
เราไหว้พระกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเฮียพาไปไหนต่อคะ
ก็จะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวแม่ระเบียบ
อ๋อ
เจ้าดังประจำท้องถิ่น
The destination.
ที เอ็น เอ็น Health เราจะรวบรวมความรู้ทางด้านสุขภาพจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือพร้อมเกาะติดความเคลื่อนไหวจากทุกประเด็นสุขภาพรอบโลกสะท้อนผ่านความคิดมุมมองของผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเข้าถึงทุกสาระสุขภาพเสริมภูมิคุ้มกันรู้ทันโรค ติดตามรับชมรายการ ที เอ็น เอ็น Health ผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook YouTube และ TikTok และเป็นเพื่อนกับเราในช่องทาง ไลน์ Application เข้าไปใน ไลน์ Application พิมพ์ at sign ที เอ็น เอ็น เอช อี เอ แอล ที เอช หรือใช้วิธี คิว อาร์ Code สแกนที่มุมจอ เพียงแค่นี้ก็จะมีเพื่อนที่เหมือนเป็นคุณหมอใกล้ตัวใกล้ใจท่าน และติดตามรับชมรายการ ที เอ็น เอ็น Health เป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยมีดิฉันหมอดาวแพทย์หญิงชัดดาวจังวังกร ติดตามได้ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก
The destination.
ตอนนี้คือเราถึงที่ไหนคะเฮียคะ
วัดหลักห้าครับ
พอเข้ามาด้านในวัดแล้วก็คือคงบรรยากาศความร่มรื่นอยู่เหมือนเดิมเลยทำไมเฮียถึงอยากพามาที่วัดนี้ล่ะคะ
ครับ วัดหลักห้าเนี่ยเป็นเป็นวัดที่เมื่อเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะ จะมีแบบว่าเป็นชุมชนเป็นตลาดน้ำ
ค่ะ
ที่ชาวบ้านจะพายเรือออกมาหนาแน่นมากทุกเช้าเขาจะเรียกตลาดน้ำโพหัก
ค่ะ
ตอนนี้เราก็กลับชุมชนที่เนี่ยก็กลับมาพยายามจะฟื้นฟูพยายามเปิดตลาดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ให้ชมวิถีชีวิตของคน ดั้งเดิม
ค่ะ
ครับ
แล้วเวลาเราจะไหว้ก็คือขึ้นไปที่ด้านบน
ใช่ครับขึ้นไปข้างบน
ข้างในตรงนั้นใช่ไหมคะอ๋อ
อันนี้เขาเรียกหลวงพ่อไตรรัตน์โลดฤทธิ์นะฮะ
ค่ะได้งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ด้านในกันดีกว่าค่ะ
เชิญเลยครับเชิญครับ
เราไหว้พระกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเฮียพาไปไหนต่อคะ
ก็จะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวแม่ระเบียบ
อ๋อ
เจ้าดังประจำท้องถิ่น
อุ้ยแต่ทางไปก็คือด้านข้างตอนนี้เป็นตลาดขายของนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวครับอันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยว
อ๋อก็คือเรา
ก๋วยเตี๋ยวแม่ระเบียบ
ที่นี่นะคะถือว่าเป็นรีสอร์ทที่น่ามาพักมากเลยค่ะเฮียค่ะพอเดินจบครบที่นี่แล้วเนี่ยรู้เลยว่าความใส่ใจรายละเอียดสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างคือเตรียมพร้อมให้กับคนทุกเพศทุกวัยไม่แบ่งแยกเลย
ครับขอบคุณครับ ครับ ครับ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะมาพักที่นี่บ้างค่ะเฮียค่ะสามารถติดต่อหรือจองที่พักได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ช่องทาง Facebook ก็เป็นดำเนินแคร์รีสอร์ทนะครับในเว็บไซต์ก็เป็นดำเนินแคร์รีสอร์ทเหมือนกัน
ค่ะ
มีอยู่สองช่องทางครับ
มาแล้วก็จองที่พักที่นี่ก็ได้พักผ่อนที่นี่รวมไปถึงทำกิจกรรม
ครับ
นั่งเรือใส่บาตรไหว้พระที่นี่ได้รับรองเลยค่ะว่ามีความสุขแน่นอนเลยวันนี้ต้องขอบคุณเฮียยุทธมากเลยนะคะที่พาทรายไปเที่ยวแล้วก็ชมรีสอร์ทสวยๆขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผม ขอบพระคุณครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงสำรวจรอยยิ้มผลิตความสุข The Series มาพบกับภารกิจทำดีของเหล่าอาสาสมัครที่จะเปลี่ยนเรื่องที่น้อยนิดให้มีคุณค่ามหาศาลวันนี้นำเสนอในตอนเด็กเลี้ยงเต่ามารับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
สำรวจรอยยิ้มผลิตความสุข by พี ที ที อี พี กับกิจกรรมเปลี่ยนเรื่องน้อยนิดให้มีคุณค่ามหาศาล และวันนี้ครับเราอยู่กับอาสาทั้งหกคนจากปตท.สผ.หน้าไม่ได้ดึงนะ <laughs> มันตึงเองแอะ ที่จะมาปฏิบัติภารกิจทำดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันที่เกาะครามอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี และทำไมต้องเกาะครามล่ะอ้อยขี้สงสัยจังเลยเฮ้ยอธิบายอย่างนี้ครับคือที่นี่อ่ะเป็นแหล่งวางไข่และเป็นแหล่งกำเนิดของเต่าทะเลซึ่งอยู่ในการดูแลของพี่ๆทหารเรือที่ทำหน้าที่อนุรักษ์น้องเต่าอ่ะและทำไมต้องน้องเต่าล่ะก็คืออย่างนี้นะคือเต่าทะเลเนี่ยนะมีส่วนทำให้ระบบนิเวศมีความสมดุลมากขึ้นครับเรียกได้ว่าเป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของท้องทะเลเลยก็ว่าได้ กลับมาที่เกาะอาสาทั้งหกของเรามาถึงก็เจอกับภารกิจแรกสุดหินเลยครับนั่นก็คือไปเตะตะกร้อว้ายจะบ้าเหรอไม่ใช่ครับหาที่นอนครับโอ้ยเพราะก่อนจะ save น้องเต่าก็ต้อง save ตัวเองให้ได้ซะก่อน ไม่มีโรงแรมให้นอนต้องกางมุ้งครับ no เตียง no แอร์ no แคร่มีแต่มุ้งและอาจจะมียุงเป็นเพื่อนอุ้ย เข้านอนแล้วเพราะว่าวันนี้ต้องตื่นเที่ยงคืนเฮ้ยเอาเอาฟื้นขึ้นมาครับพี่อย่าให้เด็กมันปรามาสได้ภารกิจของจริงจะเริ่มขึ้นครับนั่นก็คือออกไปกับพี่ทหารไปเดินสำรวจแหล่งวางไข่เต่า โดยเขาจะสังเกตรอยแม่เต่าคลานกลับทะเลครับจะมีรอยแบบนี้ทำให้รู้ตำแหน่งของไข่เต่าที่ฝังอยู่ใต้ทรายนั่นเองหาไข่กันครับภายใต้การนำที่ถูกต้องของเจ้าหน้าที่อ่ะดูซิดูซิตรงไหนมีไข่เต่าอ่ะเจอแล้วครับเจอแล้วโอ้ยขุดขึ้นมาขุดขึ้นมาขุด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 ไข่ที่ถูกเก็บออกมาจะถูกเคลื่อนย้ายไปยังหลุมเพาะฟักที่เตรียมไว้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เราจะไปยุ่งกับไข่เต่ามันทำไม แม่เต่าอ่ะอุตส่าห์วางเอาไว้ <laughs> คืออย่างนี้ครับเอามาฝังไว้ในพื้นที่ดูแลที่ปลอดภัยกว่าเดิมครับเพราะถ้าปล่อยไว้ตามธรรมชาติอาจจะถูกภัยคุกคามได้ทั้งจากปัจจัยทางธรรมชาติและพฤติกรรมของมนุษย์นี่แหละ แล้วรู้ไหมครับว่าลูกเต่าทะเลที่ฟักจากไข่ตามธรรมชาติทุกๆ หนึ่งพัน ตัว จะรอดจนโตเต็มวัยได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้น ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องเข้าไปอนุบาลเพื่อเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของลูกเต่าทะเลก่อนปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติต่อไป โอ้ เช้ามายังไม่ทันได้แปรงฟันโอ้ทุกคนก็ต้องมานั่งใจสั่นกันครับ กับความน่ารักของน้องเต่าที่กำลังอยากจะออกจากไข่เพื่อลืมตาขึ้นมาดูโลกกันครับเป็นหลุมที่พี่ๆทหารอนุบาลไว้ระยะหนึ่งแล้วต้องบอกว่าเป็นวินาทีที่น่าจดจำมากครับที่ได้มาเห็นช่วงเวลาน้องเต่าเนี่ยถือกำเนิดลืมตาดูโลกโอ้ยแถวบ้านอะมีไหมมีไหม ไม่มีละสิ เชื่อเหลือเกินครับว่าโมเมนต์ที่พิเศษเหล่านี้จะตราตรึงพวกพี่ๆเขาไปอีกนานเลยล่ะครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนั่นอะไรอ่ะ อุ๊ย เห็นไวๆที่หางตา เอ้า ขยะริมชายหาดที่มันลอยมาติดนี่ครับ โอ้ย รีบเคลียร์เลยครับพี่ ขยะเหล่านี้เวลาลอยอยู่ในทะเล ถ้าน้องเต่าหรือสัตว์ทะเลอื่นๆเผลอกินเข้าไป อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ป่วยหรือตายได้ครับ เอามาลุยเลยครับ โอ้ย คนละไม้คนละมือ ก่อนจะนำเต่าตัวที่ต้องการการรักษาขึ้นเรือกลับมาให้คุณหมอตรวจ และรักษากันที่ศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากประจำฝั่งอ่าวไทย ตัวไหนป่วยให้รักษา ตัวไหนมีปัญหา คุณหมอจัดให้ อันนี้ยังไม่นับเต่าใหญ่ที่มาป่วยเอาวันนี้นะครับ เอามา พวกเราช่วยกันครับ เอาพาขึ้นเตียงกันหน่อย การรักษาเต่าเนี่ยต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเฉพาะทาง เช่น เครื่องเลเซอร์รักษาเต่าทะเล ซึ่งทางปตทสผได้ให้การสนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมือ ส่วนเรื่องการรักษาเนี่ยอ่ะฝากคุณหมอด้วยแล้วกันนะครับ เอ้า ว่างๆเนี่ยพอจะทำอะไรกันได้ จัดกันไปครับ ล้างบ่อเต่า
เอ้ยระวังครับ
ล้างกันแบบบันเทิง หันซ้ายปาดเหงื่อ หันกลับมา เอ้า หมดแรงซะแล้ว โอ้ยคุณพี่ come back ขึ้นมากันก่อนครับพี่ มาจนถึงตอนนี้เนี่ยใกล้จะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอดีครับ ซึ่งในความเหนื่อยล้าเหล่านี้ก็จะค่อยๆหายไปทันควันครับ เพราะมันได้ถูกแทนที่ด้วยความอิ่มเอมใจ ที่พวกเราทุกคนมีส่วนร่วมในการเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตของเต่าทะเลในไทยครับ ฉันเลือกนายเซนิกาเมะไปเลย ซึ่งถ้านับ สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ ปตทสผของเรามีส่วนสนับสนุนการช่วยชีวิตเต่าทะเลมากกว่า หนึ่งหมื่น ตัว โอ้โห ทั้งที่ได้รับการรักษาและได้รับการอนุบาลก่อนปล่อยลงทะเลไปนะครับ บ๊ายบายนะเจ้าเต่า โตไวๆกันนะ คราวหน้าเดี๋ยวเราจะตามไปดูกันอีกว่ามีภารกิจที่ไหนอีก ติดตามได้ในสำรวจรอยยิ้มผลิตความสุข by พี ที ที อี พี
พิเศษสำหรับแฟนรายการ The Destination นะคะสายก็มีของที่ระลึกมามอบให้ค่ะ เพียงร่วมสนุกในการตอบคำถาม ซึ่งคำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า สถานที่ท่องเที่ยวที่สายพาคุณผู้ชมมาในวันนี้ ชื่อว่าอะไรและอยู่ที่จังหวัดอะไรค่ะ ทราบคำตอบแล้วนะคะ ก็พิมพ์มาได้ที่แฟนเพจ The Destination ค่ะ ผู้โชคดีรอรับของที่ระลึกที่บ้านได้เลย ส่วนตอนนี้ได้เวลาไปชมเฉลยคำถามและรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ถือว่าวันนี้นะคะเป็นการสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวแบบใหม่ของทรายมากเลยค่ะ เพราะทำให้เราได้เห็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าที่พักที่ออกแบบตามแนวคิดอารยสถาปัตย์หรือว่า Universal Design จริงๆแล้วนะคะทรายก็อยากให้สถานที่ท่องเที่ยวที่กำลังจะเปิดใหม่ หรือกำลังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในปัจจุบันเนี่ยใส่ใจแล้วก็มองในมุมนี้มากขึ้น จะได้ทำให้คนทุกกลุ่มทุกเพศ ทุกวัย สามารถออกมาท่องเที่ยว ออกมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ออกมาพบกับความประทับใจแบบเท่าเทียมกันค่ะหากคุณผู้ชมเปิดมาชมรายการไม่ทันตั้งแต่ต้น หรืออยากย้อนชมความประทับใจครั้งผ่านๆมา สามารถเข้าไปชมได้ที่แฟนเพจ The Destination นะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะสำหรับวันนี้สายและรายการ The Destination ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อุตุชี้ไทยรับลมหนาวระลอกใหม่ขยับคาดการฤดูร้อนไปต้นมีนาคมบลิงเคนหารือครั้งแรกหวังอี้หลังปมขัดแย้งบอลลูนรุกน่านฟ้าติดตามได้ใน ที เอ็น เอ็น News ข่าวเย็น สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป